ครับผมโตนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผม จะมาดองบ๊วยอบแห้งนะครับผม บ๊วยอบแห้งนะคือแบบเป็นอะไรที่ดองง่ายมากเลยนะฮะเดี๋ยว คือง่ายมากคือง่ายขนาดไหนเดี๋ยวผมจะ ดองให้ดูนะฮะ ขั้นตอนนะผมเดี๋ยวชั่งนี้กัน เมื่อชั่งกิโลเนาะมันจะแบ่งอัตราส่วนก็คือ อย่างบ๊วยอบแห้งนี้เนี่ยผมจะประมาณ700กรัมแล้วก็น้ำตาลอีกประมาณ 1.5 กิโลเนาะ ส่วนสุรานี่ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะเดี๋ยวถ้านี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ ประมาณ700กรัมนะที่ผมจะใช้บ๊วยอบแห้งคือประมาณ700กรัม สักครู่นะฮะ โอเค700กรัมนะผม703กรัมนะ700กรัมนะฮะ แรกๆก็คือเราก็ใส่ บ๊วยอบแห้งก่อนเลยครับผม จริงๆดองง่ายมากครับไม่ต้องล้างคือแบบไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรเลยเพราะว่า คือว่าบ๊วยอบแห้งเนี่ยคือมันทำมาหมดแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นตาบ๊วยเอ่ยการล้างเอ่ยคือมันผ่านมาหมดแล้วเนาะ คือง่ายมากง่ายขนาดนี้เลย นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคนะครับใส่หมดแล้วนะครับผม700กรัม ผมจะใช้น้ำตาลอีก 1.5 กิโลนะฮะ ถ้า 1.5 กิโลน่าจะ3ถุงเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเค3ถุงนะฮะ ผมก็ไม่รู้นะว่าจะหวานไปหรือเปล่าก็ลังเลอยู่ว่าจะใช้ 1.5 กิโลดีไหม แต่ก็น่าจะไม่หวานไปหรอกมั้ง โอเคนะครับผมบ๊วยผม700กรัมแล้วก็น้ำตาลอีก 1,500 กรัม ลังเลอยู่แล้วจะหวานไปหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูครับผมว่าจะเติมเหล้าได้กี่ลิตรเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอเติมเหล้าก่อนนะครับผม โอเคนะครับอันนี้เนี่ยผมเติมสุราไปประมาณ 5.5 ลิตรนะครับผมอันนี้ ก็เติมได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ผมเติมไปประมาณ 5.5 ลิตรนะผมใช้บ๊วยอบแห้งประมาณ700กรัมเนาะไม่ใช่ประมาณสิ บ๊วยอบแห้ง700กรัมแล้วก็ น้ำตาลอีก 1.5 กิโลแล้วก็ สุราอีก 5.5 ลิตรนะครับผมที่ผมใช้ในโหลนี้ ขนาดโหลนี้ประมาณ8ลิตรนะครับผม อย่างอันนี้ ผมดอง เมื่อวันก่อนนะครับผม อันนี้ ส่วนนี้ผมก็ดองเมื่อวันที่20นะครับ อันนี้ผมดองวันที่20ตอนนี้23ผมดอง23นะนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่ามันจะเป็นยังไงต่อเนาะ อีก3 เดือนเจอกันครับผม ครับผมดองบ๊วยอบแห้งก็ประมาณนี้ครับผมไม่ยากคือง่ายมากง่ายขนาดนี้คือหาไม่ได้แล้วนะฮะ คือแบบง่ายแบบสุดๆแล้วนะฮะ ผมก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม